ได้ข่าวอีสาวบ้านนอกไปอยู่บางกอกดินแดนสวรรค์
ทูลไหลยุติธรรม หรือที่คนในวงการเพลงรู้จักกันในชื่อไพรสณฑ์ รุ่งรังสี เกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2489 ณ บ้านบุญเรือง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา เป็นบุตรของพ่อเต่ง แม่สุพรรณยุติธรรม มีพี่น้องจำนวนทั้งหมด 3 คน ประกอบด้วย 1. นายเซงยุติธรรม 2. นางเคนเม สวัสดี 3. นายทูลไหลยุติธรรม หรือพ่อไหลที่ถือเป็นน้องคนสุดท้อง พ่อไหลจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านสันช้างหิน อำเภอดอกคำใต้ และได้บวชเรียนเป็นสามเณรที่วัดบุญเรือง จนจบการศึกษาระดับชั้นนักธรรมตรี ด้วยความที่มีน้ำเสียงอันไพเราะในขณะที่บวชเรียนที่วัดบุญเรือง เมื่อสามเณรไหลขึ้นเทศธรรมครั้งใด เหล่าญาติโยมและบรรดาสานุศิษย์ก็จะมาเฝ้ารอฟังมิได้ขาด และนอกจากการเทศแล้ว สามเณรไหลยังชื่นชอบการร้องเพลง การแหล่ รวมไปถึงจ้อย ซอต่างๆ เมื่อลาสิกขาบทออกมาแล้ว ทิดไหล พ่อไหลได้เริ่มต้นอาชีพ ด้วยการขายยาตามที่ต่างๆ เวลาได้เงินมา ก็เอาไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ด้วยความเป็นคนอบอ้อมอารี และมนุษยสัมพันธ์ดี ทำให้พ่อไหลเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วๆไปที่ได้พบเจอ
แก่หงสีมีเงินเป็นล้าน
อ๋อ ได้สึกมา
สิกมาที่นี่ก็ มันว่าหากินข้าวกล้วยอะ
ครับ
หากินแถวนั้น ฉีดยายุงยาเหียบกู นะฉีดยาเหียบบ้านเปิดตุกมันก็หมอสตางค์
ครับ
ไปขายยานี่เปิดเขาได้แต่เปิดมีตังค์กับเฮ้อเปิดพี่เหีย
อืม
มันเป็นคนที่ดูคนนี่ขนาดมีสตางค์ป้าคนมีสตางค์โจ๊กเขาเปิดตัวแทน
อื
บ่าวอะ
ม
เอาเฮ้อหมดเนี้ยมันเป็นคนที่ใจจี
ครับ
โอ
แล้วอารมณ์ดีเหรอ
้ อารมณ์มีแต่มีไฟเต่าอารมณ์ดีแต่ไปไหน คนตัวรู้ว่ามันไข่หัวมันอู้เล่นอู้หยัง
ครับ
มีหยังไอ้มีกระพวกเพี้ยนอ่ะแจะปืนซัดหยังขจางซื้อหยังให้เปิ้นกิน
อืม
คนที่ตัวลูกๆอ่ะ
ครับ
เขาชอบไปที่ไหนแผคนก็ชอบ
ครับ อืมเนาะ
อย่างคนเฒ่าคนแก่วันละอ่อนอะไรอย่างชอบมันทั้งนั้นอ่ะ
อืม
และด้วยความที่บิดาของพ่อไหลเป็นนักร้องเลยเป็นแรงบันดาลใจให้พ่อไหลรักในการแต่งเพลงโดยจะพกสมุดติดตัวอยู่เสมอเมื่อไปขายยาที่ไหนๆพอเจอกับอะไรพ่อไหลก็มักจะหยิบสมุดขึ้นมาแต่งเพลงอยู่ประจำพ่อไหลได้เริ่มต้นตามฝันการเป็นนักร้องนักแต่งเพลงอย่างจริงจังด้วยการสมัครเข้าทำงานในคณะรำวงเพื่อทำหน้าที่เป็นโฆษกตามงานต่างๆโดยจะใช้เวลาที่ว่างแต่งเพลงควบคู่กันไปอีกด้วย
ลำดวนนวลน้องไปห้องเพลงดิงดองอยู่ปากเกล็ดด้วย
ระยะเวลาที่อยู่ดอกคำใต้เวลามีงานต่างๆพ่อไหลมักจะเข้าร่วมร้องเพลงโชว์แต่จะไม่ประกวดเนื่องด้วยมีความสามารถเกินกว่าจะประกวดแข่งขันและยังรับหน้าที่พิธีกรบ้างบางครั้งสมัยอดีตยุคที่การบันทึกเสียงยังไม่เจริญเท่าปัจจุบันการร้องเพลงส่วนใหญ่มักจะเป็นการร้องสดแต่งทำนองเองแล้วจดจำไปร้องซึ่งพ่อไหลจะเป็นคนที่มีความสามารถในการแต่งเพลงโดยสามารถใช้อวัยวะในร่างกายมาช่วยคุมและคิดจังหวะทำนองไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือหรือนิ้วเท้าและทุกครั้งที่แต่งเพลงได้ก็จะนำเพลงนั้นมานั่งร้องให้กับภรรยาฟังและถามกับภรรยาว่าพอใช้ได้หรือไม่อยู่เสมอ
เจริญก้าวหน้า
เพลงเหมือนเป็นร้อยๆนี่
เออ
เปิ่นก็จับทำนอง
มัน
จำทำนองของเปิ่นไปเองเปิ่นออกทำนองคนเดียว
ของเปิ้นจะได้ของเปิ้น เปิ้นเอาทำนองอย่างจัดการคนเดียวอะ
ถ้าแต่งเพลงนี่มือนี่กูนิ้วนับ นับนับนับเดียวไปเขียน นับนับนับเดียวไปเขียนบึดเอามาห้องคือฟัง
อืม
ก็เป็นเพลงจัดดีอ่ะ
เจนโนดมือ
นั่นน่ะ
อ่า <laughs> ตีก็โหเลยอ่ะ
ห้องอะไรอย่างโน้ตมือนี่เนาะครับ
เอามือเนี่ยเป็น
เอามือนับ
มือเนี่ยนับ
เขาอย่าลงก้อนนะเนาะ คนสมัยก่อนน่ะลงด้วยตัวอย่างขึ้นต้นด้วยตัวอย่างลงตัวอย่าง
เปิดดีเนี่ยจะอันน่ะ
การสัมผัสอะเนาะเปิ้นเขาอย่าใจมือเอ๊ะว่าเราหูเราหูเดียวนี่ก็บอกเคยหูพร้อมแต่เราหูเดียว
ครับ
นี่เปิ้นอย่า
ก็นั่งแม่น่ะก็อย่างมาเนี่ยมือแต่ว่ามันเป็นจะได้นี่
เพราะว่าเปิ้น
เป็นเรียดนี่
เออ วิธีแต่งเพลงของเปิ้นเปิ้นการสัมผัสเป็นใจมือ
เป็นว่า มีล
เนี่ย
งแบบ
ได้ข้อมูลใหม่ละลงแบบ
ครับ
ลงแฟนเพลงทำนองเพลงอีนะเป็นว่านะ
เออ เออ ลงทำนองเพลง
อันเขาก็เบิกไกลอ่ะ นะ
อ่า เสียงสูงเสียงต่ำเป็นใจมือสมัยก่อนมันมีโน้ตเนาะ
ว่าหมดเอาแม่ ใจมือหมดอ่ะ
ครับ
ไอ้มันนี่ว่าใจมือตัวนี้มือตัวนี้ลงเสียงสูงเสียงต่ำใจนิ้วมือของแต่ละนิ้วเนี่ย
ตั้งคนเดียวมันนะแต่คนเดียวมัน
ลอกไอ้แต่งเพลง
ถือว่า
สัมผัส
ถือว่ายากแล้วก็ต้องใช้ความจำเนาะครับ
เอาอย่าง
ใจความจำ
ไอ้คนจำ
เพราะ
แม่
ไอ้คนสามารถ
เป็นพวกทำนองหรือว่าเป็น เขาฮ้องว่าอย่างทำนองนี้เปิ้นก็มานั่งเขียน
เจ้า
ไว้จดไว้เนาะครับว่าเพลงนี้เป็นได้
เขียนจดไว้นับตีนนับมือจดไว้
เออเสียงสูงเสียงสูงเสียงต่ำมันนี่
ถึงเสียงต่ำ
สัมผัสเนาะ
ทำพัดตัวหนังสือ
นี่เขา กำลังหูเลย
<laughs> เฮ้แต่อะไรก็เป็นอย่างอันนี้ไม่หัน
นั่นน่ะ ไปใจมือตลอดการแต่งเพลงเนี่ยสังเกตว่าไปใจมือใจนิ้วมือตลอด
ครั้งหนึ่ง สมัยที่กรมประชาสัมพันธ์มีสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 จังหวัดลำปาง ได้มีการจัดประกวดการร้องเพลง มีการคัดเลือกเพื่อเฟ้นหาผู้ชนะเลิศรับของรางวัล พ่อไหล่จึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมประกวดในครั้งนั้น โดยนำบทเพลงนครลำปาง ที่ตนเองแต่งขึ้นไปขับร้อง จนทำให้สามารถชนะใจกรรมการ ได้รับรางวัลชนะเลิศไปในครั้งนั้น
กอไผ่กำลังออกหน่อดอกจอล้อกำลังจะบาน
สมัยก่อนนี่ สถานีโทรทัศน์นี่มันมีกรมประชาสัมพันธ์ช่อง8ลำปางนั่นนะครับบ้านเฮานะ มัน หับได้ก็แค่ช่อง8ลำปางอ่ะ แล้วแกเปิ้นจัดประกวดกันร้องเพลงเนี่ย เปิ้นคัด เลือกกันตลอดละคัดแล้วมีตัวเต็งเปิ้นจะได้ที่หนึ่งอยู่หั่นละ แล้วก็พอดีคุณทองไหลเนี่ยแกก็ไปสมัครแล้วครับเนาะ แล้วไปร้องให้เปิ้นฟังอ่ะแก เพลงของแกเนี่ยร้องเองแต่งเองครับ นครลำปางเนี่ย แต่ละตัวเต็งเปิ้นมีอยู่แล้วเนี่ยเปิ้นไปจะมาห้าบละแกไป ร้อง ไปประกวด เพื่อแกห้องจบเพราะเราแกได้ที่หนึ่งเลยครับเพลงของแกเนี่ย แกร้องเองแต่งเองครับเพลงแก
ทำให้ชื่อเสียงการเป็นนักร้องนักแต่งเพลงของพ่อไหล่เริ่มโด่งดังขึ้นตามลำดับ ปีพุทธศักราช 2511 พ่อไหล่ได้ย้ายรกรากไปอยู่บ้านห้วยเคียน อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย จนได้พบรักกับนางคำใสคู่ชีวิตในอนาคต เมื่อความรักสุขงอมจึงได้ตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และในปีถัดมาจึงได้มีโซ่ทองคล้องใจที่พ่อไหล่ได้ตั้งชื่อให้ว่าสุรพลยุติธรรม แต่เนื่องด้วยเลือดความเป็นศิลปินที่เข้มข้นยังไหลเวียนอยู่ในร่างกายตลอดเวลา เมื่อย่างเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2514 หลังจากที่ภรรยาได้กำเนิดบุตร พ่อไหล่จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปกรุงเทพเพื่อนำเสนอผลงานเพลงของตนให้กับค่ายเพลงและนักร้องดังต่างๆ จนทำให้นักร้องหลายคนในเวลานั้นมีชื่อเสียงโด่งดัง เช่น เพลินพรมแดน พนมนพพร รุ่งเพชรแหลมสิงห์ พรพิรม ไวยพจน์เพชรสุพรรณ สายันสัญญา และโดยเฉพาะทินกรไกรลาศที่ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำหลังจากที่ได้นำเพลงพ่อไหล่ไปขับร้อง ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับพ่อไหล่ในนามของนักแต่งเพลงไพรสณฑ์ รุ่งรังษีมีอยู่จำนวนมากมาย ทั้งที่เป็นนามของพ่อไหล่เอง และที่ขายลิขสิทธิ์ไปแล้ว อาทิเช่น เพลงสาวทุ่งในกรุงเทพ เพลงริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เพลงไม่เหลือสักนาง เพลงดอยนางนอน เพลงคนหูเบา เพลงกลจุกสิงโต
กระต่ายร้องเพลงสากล
ที่แต่งขึ้น ตอนที่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้อง
ส่วนเต่าเป่าแซกโซโฟ
ในขณะกำลังเข้าห้องน้ำ
นลิงทำโอนดีดกีตาร์โซโล่
เพลงเขียนจดหมายส่งมาที่ไม่เพียงแค่ดังเฉพาะในดอกคำใต้เท่านั้น แต่ยังโด่งดังไปทั่วประเทศ
ดนตรีบรรเลง คลื่นเพลงอื้อลึงสนั่น
และเพลงนครลำปาง ที่ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ
ทั่วดงคลือคงดังลั่นฉลองในงานโกนจุกสิงโต
สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ
ฝูงสัตว์เนืองนองยืนมองชอบใจร้องโห ชะนีตัวน้อยจอมโปออกเต้นฟลอร์โชว์
ในขณะที่พ่อไหลกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่นั้น โรคร้ายก็ได้คืบคลานเข้ามาในชีวิตและร้ายแรงจนกระทั่งทำให้พ่อไหลถึงแก่ชีวิตที่โรงพยาบาลในกรุงเทพด้วยวัยเพียง 29 ปีเท่านั้น นับเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตผู้ชายที่ชื่อทูลไหลยุติธรรมหรือไพรสณฑ์ รุ่งรังษี นักแต่งเพลงผู้ยิ่งใหญ่ของดอกคำใต้ที่ได้เดินทางเข้าสู่กรุงเทพและไม่มีโอกาสได้หวนคืนกลับมายังบ้านนาเมืองพะเยาอีกเลย แม้พ่อไหลจะไม่ได้อยู่สร้างความประทับใจในเสียงเพลงให้กับผู้คนอีกต่อไปแล้ว แต่บทเพลงอันทรงคุณค่าที่กลั่นออกมาจากประสบการณ์ชีวิตและยังคงอยู่เป็นมรดกให้ชาวดอกคำใต้ได้ภูมิใจว่าครั้งหนึ่งไพรสณฑ์ รุ่งรังษียังเคยได้ฝากผลงานและชื่อเสียงให้ปรากฏไว้ในฐานะบรมศิลปินครูเพลงท้องถิ่นณถิ่นแดนอำเภอดอกคำใต้แห่งนี้